วันนี้เราจะพามาชม รถมอเตอร์ไซค์ โบราณนะครับ ตัวนี้เป็น Honda หมูนะครับ Honda C เก้าสิบห้า นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี นะครับ เป็นเครื่องยนต์สองสูบนะครับ สองสูบแบบสี่จังหวะ แต่ว่า ซีซี น้อยมากครับ แค่หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี เอง ทรงสวยมากเลย ครับนี่ใส่ ใส่เขาเรียกเบาะอะไรนะ เบาะลอย เบาะเดี่ยว ดูท่อนะครับ ทรงท่อ เสียงเพราะมากเลย เดี๋ยวจะให้ลองฟังเสียงนะ อันนี้สภาพค่อนข้างสมบูรณ์ ครับโช้คหน้า โช้คหน้า อันนี้ก็เป็น เป็นทรงเก่าๆ เขาเรียก เขาเรียกว่าโช้คอะไรไม่รู้เนี่ย ครับดูเบรกนะครับ มันจะมีเอกลักษณ์ของมัน ครับต้องดูนี่ โอ้โห เป็นรถโบราณ ยุคก่อนนะครับ ที่มีสตาร์ทด้วยอะ มีไดสตาร์ทด้วย โอ้ถือว่าสมัยก่อนนี่ถือว่าล้ำมาก นี่นะครับสองสูบ สี่จังหวะ ครับโอเคเดี๋ยวให้ดูไกลๆเต็มๆนี่นะครับ รูปร่างเต็มๆของมันโอเคเดี๋ยวจะให้ฟังเสียงครับ อันนี้เป็นชุดตาไฟนะครับ ตาไฟ ผมก็ไม่ค่อยมีความรู้นะ ไม่แน่ใจว่าอย่างชุดตาไฟเนี่ยมันของเดิมไหม ครับ อันนี้ก็เป็น โลโก้ของ Honda นะครับ อันนี้น่าจะเป็นของเดิม ครับ ทีนี้มาดูเรือนไมล์นะครับ เรือนไมล์ อ่า เจ้าของบอกว่าโลโก้แท้ตะโกนมาแต่ไกลๆ เรือนไมล์อันนี้ไมล์เท่าไหร่ ไมล์โอ้โห ไมล์ร้อยสี่สิบครับ ไมล์ร้อยสี่สิบ นี่นะครับ เรือนไมล์เรือนไมล์นี่จะอยู่ติดกับตาไฟเลยนะครับ อันนี้เรือนไมล์แท้แน่นอน นะครับ แล้วก็ชุดแฮนด์นะครับ ชุดแฮนด์ อ๋อโอเค ของเดิมหมดไฟเลี้ยวของเดิมนะครับ คันเร่งนี่เปลี่ยนแล้ว ครับ แล้วก็อันนี้ถังน้ำมัน ถังน้ำมันนี่ตัวฝาถังจะอยู่ทางซีกขวานะครับ อยู่ค่อนมาซีกเดียวเนี่ย ตัวฝาถังอยู่ซีกขวานะครับ
อะไรเดิมหมดนะ
อะไหล่เดิมหมดครับโอ้อันนี้สมบูรณ์แบบมาก
เขาเรียกถุงเท้านะ
อันนี้โช้คหลังเป็นเหลี่ยมๆนะครับ โช้คหลังเป็นโช้คเหลี่ยมนะครับ ภายนอกเป็นโช้คเหลี่ยม ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวเดิม ไฟเลี้ยวเดิมนะครับ ไฟท้ายทรงนี้เห็นเจ้าของบอกว่าของเดิมนะ ครับไฟเลี้ยวเดิมๆครับประกับข้าง ครับของเดิมทรงนี้
อันนี้ครับ อันนี้ครับชาวรถเก่าเขาจะเรียกถุงเท้านี่
อ๋อไหนไหนไหน
เขาจะเรียกถุงเท้า
อ๋ออันนี้ ครับเจ้าของบอกว่าเรียกถุงเท้าเป็นโช้คโช้คเขาเรียกโช้คอะไร
นี่ช่วงชุดชุดแค่ตรงนี้เขาเรียกถุงเท้า
อ่าเป็น arm โช้คมันจะมี arm อืม โอเคนะครับ หายากหายาก ครับนี่กุญแจครับกุญแจกุญแจจะอยู่ติดกับตาไฟด้านซ้าย โอเคนะครับ